เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DEMON GR สองร้อย อาร์ นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง เลยนะครับลูกค้า คันนี้รถเดิมๆ สวยๆ จากโรงงานเลยนะ ชุดสีนะครับผมเป็นสีแดงขาวสวยๆ แบบนี้เลย เครื่องยนต์เดิมนะครับ สองร้อย ซีซี นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว สี่ วาล์วนะครับผมท่อได้มาเป็นท่อเดิมเช่นกันนะครับผมรถบ้านพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะดอกยางหน้าหลังยังมีมาให้เต็มๆอยู่เลยนะครับลูกค้าไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับผมรถสวยๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะแล้วอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะครับลูกค้าแต่เรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เจ้าคันนี้นะเลขไมล์อยู่เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นครับผมนะเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่าสตาร์ทง่ายๆเลยนะครับผมสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะ เดินเบาๆเลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผม เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะยอดดาวยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย